สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายเดือนเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของชาวราศีธนู วันเดือนปีเกิดเช็คได้ที่ใต้คลิปนะคะ เราจะขึ้นเอาไว้ให้ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นมันย่อมมีเหตุการณ์ที่มันจะอาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าเกิดในบางส่วนแล้วก็กับอีกคนนึงเกิดอีกคนนึงไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องขอให้เข้าใจตรงกันไว้ก่อนเนาะ เอาล่ะ เรามาเริ่มดูก่อนว่าเดือนนี้นะ ชาวราศีธนูมีอะไรน่าสนใจบ้าง สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นของชาวราศีธนูเดือนนี้นะอู้ มีโอกาสเกี่ยวกับความรักค่อนข้างดีหรือว่าถ้าไม่มีโอกาสเรียกว่าโดย general นะคะนี่มันออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเรื่องของความรักหรือว่ามีโอกาสได้ไปงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปพบเจอเรื่องราวสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้หรือมีการจัดปาร์ตี้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานบุญงานมงคลนะคะ ในเดือนนี้อืม ทีนี้มาดูเรื่องการงานกันบ้าง การงานนะคะ ขอเจาะจงไปอย่างเดียวคุณได้ไพ่ใบแรกเป็น สี่ถ้วย Ace of Swords แล้วก็ King of Swords เดือนนี้นะคะ ทั้งเดือนชาวราศีธนูมีแต่เรื่องยากๆ โจทย์ค่อนข้างยากเข้ามาให้เราได้แก้ไข สิ่งที่เรากำลังจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย เอ่อ อาจจะ ไม่ค่อยถูกใจคนทั่วไปหรือว่ามาตรการของบริษัทหรือของที่เขาให้เราทำอ่ะ มันก็ไม่ค่อยโอเค บางคนทำงานค่อนข้างหนักผลตอบแทนในรอบนี้ค่อนข้างน้อยก็น้อยหรือว่าไม่ค่อย สัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อ อุปกรณ์อะไรบางอย่างที่เราจำเป็นที่ต้องทำงานกับของเรา ไม่ค่อยพร้อม เราอาจต้องนำมาเองจัดการเองทุกอย่างดำเนินเรื่องเองอะไรประมาณเนี้ย ที่ทำงานช่วยไม่ค่อยได้ แต่ถามว่างานโอเคไหม งานหนักงานยากนะคะ แต่ว่าประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ ใช้วิชาส่วนตัวค่อนข้างหนักในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปได้นะคะ เอิ่ม เดือนนี้คุณอาจจะค่อนข้าง ต้องการเรื่องความเป็นส่วนตัว ต้องการให้เวลาที่บ้าน ต้องการอยู่คนเดียว ต้องการจัดการอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านของเรานะคะ อาจจะต้องหาเวลามาตรงนี้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานไม่มีปัญหานะ เราว่าหลายๆคนงานมันเสร็จมันเรียบร้อย แต่มันจะเริ่มทำให้เราทบทวนแล้วว่าอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าฉันเปลี่ยนบริษัท หรือว่าฉันปรับปรุงเปลี่ยนอะไรบางอย่าง มันจะมี มันจะมีแวบนึงเข้ามาในเดือนนี้ให้เรารู้สึกว่ามันใช่ที่ของเราหรือเปล่านะคะ ไม่ได้หมายความว่างานจะแย่นะ แต่ความรู้สึกมันมาถึงจุดที่แบบ อืม ใช่หรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้ คนที่กำลังหางานในช่วงนี้นะคะ ไพ่บอกว่าจะสถานการณ์การหางานยังไม่ค่อย การได้งานยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ยังมีอะไรบางอย่างที่ พอส่งคุณสมบัติไปบริษัทก็จะบอกว่าเออยังไม่เรียบร้อยนะอยากได้แบบนั้นทำทำได้ด้วยไหมอันนี้ได้ด้วยไหมมันไม่ค่อยพอดีในเดือนนี้นะคะ ส่วนเรื่องการเงิน ของชาวราศีธนูอาแต่การเงิน เดือนนี้มีโอกาสบางอย่างดีๆนะการงานอาจจะหนักไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ดีนะการงาน หนักแต่ดีแต่ว่าการเงินดีกว่าเราบอกว่าเดือนนี้ถ้าคุณเดินทางจะได้โชคมีโอกาสได้เจออะไรดีๆใหม่ๆแปลกหูแปลกตาแปลกถิ่นได้ของพิเศษพิเศษได้ไปเจอเรื่องเจ๋งๆเรื่องที่ไม่คิดว่าจะได้เจอหรือเจอคนที่คุยๆไปแล้วแล้วให้ทางออกไอเดียแวบกับเราหรือว่าหนทางหาเงินใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ทำธุรกิจหรือว่าถ้าเป็นสายงานเกี่ยวกับต้องการเดินทางออกนอกสถานที่บ่อยๆอันนี้บอกเลยว่าปังมากๆเหนื่อยมากแต่ว่าปังมากจะมาที่มาเกี่ยวกับเรื่องเงินจะนำมาซึ่งเงินทองแล้วก็ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีความการประสบความสำเร็จในงานนะคะแต่คุณต้องทุ่มตัวเองเต็มที่เลยนะก็จะได้สิ่งนี้มา รวมถึงบางคนจริงๆแล้วเนี่ยไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะได้โชคเล็กๆน้อยๆแต่แค่เล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือว่าเวลาออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีโชคอาจจะไม่ได้มาแค่ลอตเตอรี่หวยเบอร์อย่างเดียวอาจจะเป็นความเมตตาหรือว่าของขวัญของฝากจากคนที่เราไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ย เงินโบนัสเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราควรจะได้ก็จะมีโอกาสได้อย่าง เรียกว่าอยากจะได้แต่คิดว่าไม่น่าจะได้เอ้าดันได้มันจะเป็นประมาณนี้นะคะดังนั้นเรื่องการเงินรัดเข็มขัดไว้หน่อยก็ดีเพราะเดือนนี้ตัวคุณไม่เท่าไหร่แต่คนรอบข้างจะมีเรื่องรายจ่ายเรื่องบ้านและครอบครัวค่อนข้างเยอะนะคะ มาดูความไม่ใช่ความรักมาดูสุขภาพและการเดินทางกันบ้าง เมื่อกี้บอกแล้วว่าเดินทางค่อนข้างเยอะนะเดือนนี้ เอางี้แล้วกันสิ่งที่เราเห็นมีโอกาสที่จะได้เดินทางบางคนเดินทางไปต่างประเทศเพื่อการศึกษาต่อมีโอกาสได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูหรือบางคนกลับไปในที่สถานที่เดิมๆหรือคนเดิมๆหรือว่าลูกหลานอะไรเงี้ยกำลังจะเดินทางไกล สุขภาพแข็งแรงดีนะ โฟกัสที่สุขภาพก่อนสุขภาพมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ใครที่ไปขอลูกไปขอมูไปขอบนอะไรไว้เนี่ยเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้นะคะท่านตอบรับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ลูกหลานที่กำลังถ้าเกิดว่าลูกหลานใครป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นส่วนตัวเองนะคะพื้นฐานสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงนอกจากการดูแลตัวเองไม่เต็มที่ ที่จะต้องปรับปรุงอันนี้นะคะอาจต้องใช้วิตามินเสริมอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนอกนั้นถือว่าโอเคแข็งแรงดีส่วนคนที่ป่วยอยู่ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะเจอแพทย์ใหญ่แพทย์ทางเลือกหรือว่าใช้ยาจากต่างประเทศนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ยาที่เราใช้ปกติหรือว่ามีโอกาสใช้แผนรักษาใหม่ๆก็จะดีขึ้น นะได้ทดลองไพ่ขึ้นมาโพสิทีฟค่อนข้างมากมีโอกาสหายนะคะอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ถือว่า เป็นหนทางที่ดีมากๆกำลังกำลังใกล้จะหายหรือว่าดีขึ้นอย่างมากเลยแหละค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักกันนะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน ความรักของชาวราศีธนูนะคะ คนโสดนะ เราเริ่มที่คนโสดกับโสดสนิทก่อน ไพ่ใบแรกที่คุณได้เป็นสองเหรียญ The World Death อย่าตกใจ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ เรารู้ว่าชาวราศีธนูหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบแนวต่างชาติ นะคะ แต่เดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้พบชาวต่างชาติเข้ามา ไม่ใช่สเปคคุณ แต่ แต่เขาจะเข้ามาหาคุณแบบจู่โจมแบบชอบอะถูกอกถูกใจหรือว่าถ้าใครไปเดินต่างประเทศไปต่างประเทศหรือพาตัวเองไปอยู่ในท่ามกลางคนที่เป็นชาวต่างชาติเยอะๆ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาทักทายทำความรู้จักนะคะ แต่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่หรอแบบ ไม่ค่อยมั่นใจ บางคนภาษาไม่ไม่เก่งหรือว่าสเปคชาวต่างชาติไม่ชอบอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณเป็นเขายังยังอยากจะรู้จักคุณ เขาเรียกว่าบางคนชอบคนไทยก็จะเจอชาวต่างชาติ บางคนชอบแนวเกาหลีเจอฝรั่ง บางคนเจอฝรั่งชอบเอ่อชอบฝรั่งเจอเกาหลีเจอจีนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรบางอย่างไม่พอดี แต่ มันแต่ว่าเขาจะมาเข้ามาหาคุณลองดูแล้วกันค่ะ เดือนนี้มีโอกาสสูงมากๆที่จะมีคน approach เข้ามาอยากรู้จักคุณนะคะ เลือกดีๆตัดสินใจดีๆแล้วกันคนโสด ส่วนคนที่คุยกันอยู่แล้ว แต่ยังไม่ใช่แฟนนะคะ คุณได้ไพ่ โอ้ Page of Swords การใช้ข้อความสื่อสารไม่ค่อยดี The High Priestess อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ Two of Swords เดือนนี้ชาวราศีธนู เรียกว่าได้ไพ่ค่อนข้างแกว่งเป็นไพ่ที่ไม่ตัดสินใจ ไม่กล้าตัดสินใจหลายๆอย่าง มีเรื่องมาให้เลือกตลอดเลยนะคะ ความการคุยกันบางทีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนไบโพล่าคนคุยของเรา บางช่วงอยากจะคุยก็คุยจ้อบางช่วงไม่คุยก็ไม่คุยหรือบางทีก็หาเรื่องชวนทะเลาะ รวมไปถึงตัวเองก็ไม่ธรรมดานะคะ เราก็มีอารมณ์ไบโพล่าเหมือนกันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอารมณ์ดีก็จะดีอารมณ์งอนก็จะประชดอะไรอย่างเงี้ย มันก็คุยกันไปเรื่อยๆ บางทีก็หายบางทีก็กลับมา ถ้าเขาหายไปนานไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ แต่ถ้าเขาคุยหนักๆแล้วก็นิสัยแบบหาเรื่องชวนทะเลาะเดี๋ยวพอเขาตั้งสติได้หรือคุณตั้งสติได้ทุกอย่างก็จะกลับมาโอเค แต่ว่าความก้าวหน้าในความสัมพันธ์เดือนนี้มันยังขึ้นขึ้นลงลง ก้าวไปสองก้าวถอยมาสามก้าวอะไรประมาณนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันนะ เพราะว่าคำพูดหรือว่าความเชื่อใจมันไม่ค่อยชัดเจนในเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่เลิกรากันไปแล้วรอใครสักคนกลับมาหาตัวเอง มีโอกาสจะกลับมาไหม อืมไพ่ออกมาไม่สวยเลยไพ่สิบไม้เท้านะคะรู้สึกว่าก่อนตอนเลิกกันมันดูหนักเต็มอึ้งไปหมดเลยเหมือนเหมือนแบกกันทั้งคู่อะค่ะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนน้ำท่วมเลยอะอะฮะแล้วก็ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรู้สึกแย่ยิ่งคบกันไปทั้งความรู้สึกทั้งเรื่องการงานการเงินมันรู้สึกดิ่งดาวดังนั้นไพ่เดอะมูนขึ้นมาไพ่บอกว่าห่างหายกันไปเรียกว่าเหมือนตายจากกันไปเลยด้วยซ้ำเจอก็ไม่อยากจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม ไพ่ก็เลยบอกว่าเดือนนี้นะไม่มีโอกาสโอกาสที่จะกลับคืนมาหากันค่อนข้างน้อยถึงแม้จะมีโอกาสก็ไม่ได้อยากจะใช้โอกาสนั้นหรือถ้าต้องคุยกันจริงๆความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้มันมีแต่ความเจ็บปวดแล้วก็ความรู้สึก โมเมนต์แย่ๆที่มันยังอยู่ในหัวนะตอนนี้นะคะ มาดูคนมีคู่กันดีกว่า คนที่มีคู่นะคะไพ่ Seven of Wands ไพ่ สี่เหรียญหึงหนักมากเอซับซ้อนให้ระวังการหึงหวงความรักมีอะไรเยอะแยะไพ่บอกว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ความรักโดยทั่วไปของคุณมันดีมากๆเลยนะ มันแบบปังเลิศเรอตัวเองก็ประสบความสำเร็จแฟนของเราก็ประสบความสำเร็จดูมีความสุขแบบแอบแต่ไอ้การที่ต่างฝ่ายต่างดีจังเลยแล้วมีคนเข้ามาหาเข้ามาคุยเยอะๆมันก่อให้เกิดอาการหึงหวงแล้วให้แล้วนำไปสู่การทะเลาะกันโดยเฉพาะช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะคะจะให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงแล้วก็การแอบแข่งขันกันเอง คู่รักแข่งขันกันเองฉันได้เงินเดือนมากกว่าเธอฉันได้โบนัสมากกว่าเธออ๋อฉันดีจังเลยหรือว่าการที่เอาเรื่องบางเรื่องมาโยนใส่คนรักของตัวเองมันทำให้รู้สึกแย่กดดันกันไปอย่างเงี้ยนะคะพยายามปรับตัวนิดนึงเพราะพื้นฐานความรักดีมากทุกทั้งสองฝ่ายกำลังจะไปได้ด้วยดีนะคะเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านส่วนตัวแล้วก็ความสัมพันธ์หรือว่ากำลังมองบางคนมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ด้วยนะถ้าเกิดแต่งงานกันมานานอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าจะเอาอะไรบางอย่างมาเลี้ยงลูกหมาลูกแมวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพอมันดีมากๆก็หาเรื่องกดดันกันดังนั้นอยากจะให้ใจเย็นๆแล้วก็อย่าประชดประชันกันอยากให้กลับคืนมารักกันหวานหวานแหววเหมือนเดิม อะไรที่มันโรแมนติกอะไรที่มันดูเว่อร์ๆทำไปเถอะค่ะเพื่อที่สถานการณ์ความรักมันจะได้ไม่หนักหน่วง ช่วงต้นรักกันดีกลางๆจะเริ่มแผ่วจะเริ่มหงุดหงิดละโดยเฉพาะช่วงไหนถ้าเงินหมดจะมีปัญหานะคะแล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์ตั้งสติดีๆคน มีเรื่องให้ไม่สบายใจต้องคอย support นะไม่ซ้ำเติม ส่วนคนที่ ตอนนี้มีปัญหาแบบมีปัญหาจริงๆคาราคาซังจะเลิกไม่เลิกแล้วขอเช็คไพ่หน่อยค่ะไพ่บอกว่าจะมีการให้อภัยเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ถ้าเกิดคุณมีลูกมีบุตรมีอะไรต้องรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างร่วมกันยังขาดกันไม่ได้เดี๋ยวก็กลับคืนมาเดี๋ยวก็วนกลับมาคืนดีกันหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา ไกล่เกลี่ยให้อะไรเงี้ยแต่จากเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นภาระความรับผิดชอบหรือสิ่งที่ต้องดูแลกันและความห่วงใยที่มันยังมีอยู่เดี๋ยวก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะดังนั้นใครที่เข้าพยายามจะเข้ามาแทรกในคู่นี้ของชาวราศีธนูบอกเลยว่าเดือนนี้ไม่น่าจะสำเร็จเพราะว่าคนรักยังรักกันยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเดือนนี้นะคะ คุณได้ Blow off Steam เริ่มต้นได้เลยไพ่บอกว่าไปต่อได้เลยกำลังจะทำอะไรอยู่ไม่ต้องหยุดลุยเลยค่ะสู้ๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไพ่บอกด้วยว่าอย่าทำให้ตัวเองหนักจนเกินไปอะไรที่ไม่ใช่อย่าเดินทางผิดถ้ามันไม่ใช่เซโนนะคะถ้าคุณบอกว่าจะทำอันนี้ทำไปแล้วโอเคแต่คนอื่นว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้สิแล้วรู้สึกมันไม่โอเคเราก็กล้าที่จะเซโนปฏิเสธไปนะคะรับอยู่เนี่ยแล้วเรื่องบางเรื่องเราบอกว่าเดือนนี้อาจจะต้องมีการดีท็อกซ์อาจต้องมีการคุยบางสิ่งบางอย่างที่มันทำไปแล้วมันพลาดต้องเอากลับมาคิดทบทวนแล้วก็ตัดมันทิ้งเพื่อโอกาสดีๆในชีวิตเดือนนี้นะคะหนักและเหนื่อยแต่เป็นเดือนที่คุณจะวิ่งเหมือนรถที่แบบใส่เกียร์แล้ววิ่งปู๊ดไปอะไรเงี้ยบางทีมันจะไม่ค่อยมีเวลาพักเลยด้วยซ้ำนะอืมเหนื่อยแต่ดีนะคะมีอะไรเขียนบอกไว้เลยนะคะข้างละข้างใต้ข้างใต้ ลิ้นพันกันแล้วก็อย่าลืมติดตามชม ดวงประจำสัปดาห์นะคะส่วนดวงรายเดือนเจอกันเดือนหน้าจ้าสวัสดีค่ะ